สวัสดีครับ ลุงมนต์เด้อครับ เด้อลุงมนต์มาแจ้งข่าวด่วนครับ มีผู้ใดถือเลขบ่น้อครับ อ่าแผงลอตเตอรี่ลุงมนต์ ตอนนี้ บ่ทันได้ตรวจรางวัลใหญ่ครับ แต่ว่า ลูกค้าสั่งซื้อนำลุงมนต์ชุดเก้าสิบล้านครับ ถืกชุดหนึ่งนะครับ ถืกสี่ศูนย์ แล้วก็พี่แต้วที่เหมาเลขให้ลุงมนต์ก็ถืกเด้อครับ แต้วก็ถืกรางวัลนำเด้อ แล้วก็ลูกค้าอีกหลายคนด้วยครับเลขสองโตนะครับถืกถืกเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวลุงมนต์ขับไปฮอด บ้านกันนะครับลุงมนต์สิสิถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ลุงมนต์ขับ ขับรถกลับบ้านที่เมืองเลยครับตอนนี้ถึงหนองบัวลำพูแล้ว อีกประมาณไม่กี่กิโลครับก็จะเข้าเขตจังหวัดเลย มีใครถูกหวยบ้างเนาะ เมมใต้คลิปมาบอกด้วยด้วยครับ ใครถูกรางวัลก็ขอให้โชคเออก็ขอยินดีด้วยนะครับใครไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะครับเอาใหม่วันหน้า สู้ๆครับสวัสดีครับ